ผลการดำเนินงานประจำเดือนมิถุนายน 2564 การประชุมอบรมต่างๆ การดำเนินงานที่สำคัญ ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคใต้จังหวัดสงขลา เป็นวิทยากรพิเศษตามโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น ปีพ.ศ. 2564 ณ องค์การบริหารส่วนตำบลชุมพล วิทยากรกระบวนการตามโครงการจัดสวัสดิการสังคม พัฒนาทักษะและศักยภาพแม่วัยรุ่น ปีพ.ศ. 2564 ณ วัดคลองรี การประชุมชี้แจงรายละเอียดโครงการสร้างชีวิตใหม่ให้แก่สตรีและครอบครัว ปีงบประมาณ 2564 ผ่านระบบไลน์วิดีโอคอล ติดตามผู้ที่ได้รับทุนประกอบอาชีพ จากมูลนิธิมาดามแป้ง ณ ตำบลรัตภูมิ อำเภอควนเนียง และตำบลท่าชะมวง อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านกลุ่มเปราะบางแม่เลี้ยงเดี่ยว ณ ตำบลกำแพงเพชร อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา ปฏิบัติการศูนย์ช่วยเหลือสังคม ฮอตไลน์สายด่วนพม 1300 สงขลา ณ บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสงขลา กิจกรรมวันต้นไม้ประจำปีของชาติ การฝึกอบรมอาชีพออนไลน์ผ่านระบบ Google Meet และถ่ายทอดสดผ่าน Facebook การฝึกอบรมอาชีพออนไลน์ หลักสูตรการทำพิมพ์เสนน้ำ หลักสูตรการทำกระเป๋าใส่โทรศัพท์ หลักสูตรการทำกระเป๋าใส่เหรียญ หลักสูตรการผูกผ้างานพิธี หลักสูตรการจีบโต๊ะ และหลักสูตรการทำไข่คั่วพริกเกลือ ผลิตสื่อเรียนรู้เกี่ยวกับครอบครัวเลี้ยงเดี่ยว เผยแพร่ผ่านทาง Facebook ศูนย์เรียนรู้สัปดาห์ละ1ชิ้นงาน แผนการดำเนินงานที่สำคัญ ทางศูนย์เรียนรู้ได้เปิดหลักสูตรการฝึกอบรมอาชีพออนไลน์อย่างต่อเนื่อง แผนการดำเนินงานศูนย์แห่งการเรียนรู้ครบวงจรด้านสตรีและครอบครัว Learning Center ระหว่างเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคม 2514 ได้มีการจัดทำสื่อความรู้ภายในห้อง Learning Center และเดือนสิงหาคม 2564 จัดประชุมทีมคณะกรรมการดำเนินงาน Learning Center ของศูนย์เรียนรู้ เพื่อทำกิจกรรมถอดบทเรียนร่วมกัน และเปิดรับกลุ่มเป้าหมายเข้าศึกษาดูงานของ Learning Center แผนการดำเนินงานขับเคลื่อนการจัดสวัสดิการแม่เลี้ยงเดี่ยวและครอบครัว พิจารณาช่วยเหลือเงินอุดหนุนสงเคราะห์ครอบครัว กลุ่มเปราะบางพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวจำนวน 10 ราย ผลิตสื่อเรียนรู้เกี่ยวกับครอบครัวเลี้ยงเดี่ยว เพื่อเผยแพร่ผ่านทาง Facebook ศูนย์เรียนรู้ สัปดาห์ละ 1 ชิ้นงาน Group Work ดำเนินการประสานโรงพยาบาล ส่วนตำบลในเขตพื้นที่อำเภอรัตภูมิ และประสานทางบ้านพักเด็กและครอบครัว จังหวัดสงขลา เพื่อดำเนินงานกับกลุ่มเปราะบางแม่เลี้ยงเดี่ยวในลักษณะ Group Work หรือการทำกลุ่มบำบัดทางสังคม กิจกรรมอบรมเพื่อพัฒนาเครือข่ายและขยายผล ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้าประเวณี ผ่านกลไกชมรมคบเด็กสร้างบ้าน อบอุ่น ในโรงเรียนในพื้นที่ประจำปี พ.ศ. 2564 ของศูนย์เรียนรู้ มีการวางแผนการดำเนินงานร่วมกับทีมสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดสงขลา บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสงขลา สาธารณสุขจังหวัดสงขลา และภาคีเครือข่าย ส่วนเศรษฐกิจพอเพียง อยู่ระหว่างการจัดหาเมล็ดพันธุ์และดำเนินการเพาะปลูก